สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ FC นะครับผู้ที่ติดตามนะครับ ช่องโคกอีเจิงเอสทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการนะครับเปลี่ยน บูชคันเกียร์ใหม่นะครับซึ่ง อันเก่านะครับ อันเก่ามันเป็น พลาสติกนะครับ ซึ่งแตกแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ทำให้นะครับบูช คันเกียร์นะครับมัน คลอนนะครับหรือว่าหลวมนะครับ ผมก็ได้ทำการนะครับสั่งบูชมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นบูชทองเหลืองนะครับเป็นบูชทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาที่200 บาทนะครับบูชทองเหลืองตัวนี้นะครับ อันเก่าเป็นพลาสติกนะครับมันหลวมแล้วนะครับ อันนี้ตัวที่เราถอดออกมานะครับแล้วเราก็จะทำการใส่ นี่ก็ทำการใส่ด้านข้างครับ นี่ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่ ในเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็น ตัวใส่นะครับ อันนี้ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่นะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ตอนใส่ก็ดูช่องข้างล่างนะครับให้มันตรงนะครับ ช่องข้างล่างนะครับให้มันตรงนะครับเมื่อกี้ ลืมมองนะครับ มันจะเข้าล็อกพอดีเลยนะครับ เพราะว่าบูชคันเกียร์ตัวนี้นะครับผมสั่งมาตรงรุ่นนะครับ ซึ่ง D-MAX กับเชฟโรเลตนะครับ ตา2ชั้นนะครับไม่รู้ว่าปี0506นะครับจะใช้ด้วยกันได้นะครับ อันนี้ก็ตรงแล้วนะครับ เราก็ใส่จาระบีนิดนึงนะครับ ใส่จาระบีนิดนึงนะครับ ซึ่งสั่งมานะครับเขาจะมีจาระบีแถมมาด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนบูชคันเกียร์นะครับง่ายมากเลยนะครับ ก็เราถอดมาแบบไหนก็ เราก็ใส่คืนกลับไปตามแบบที่เรา ถอดมานะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เครื่องก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ น็อตนะครับจะเป็นน็อตเบอร์12นะครับ ฟิตเลยครับ ฟิตเลยนะครับตัวนี้ ก็นะครับขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ